สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ปะ วันนี้ยำป๋าแห้งครับ นี่ป๋าแห้งได้มานี่สองตั๋ว ล้างหื้อก่อนเด้อท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะ กำนี้เฮาก็ต้มน้ำครับ ใส่จะไคร้ใบมะกรูดลงไป เกลือป่นลงไปเหียน้อยนะครับ นี่ต้มเจ้าจ๋นมันนิ่มๆ จี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ตักมาพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาจะปล่อยหื้อมันเย็น แล้วก็เฮาจะมาอันฉีกหื้อมันเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นเนาะ เอาก้างใส่ก้างใส่หยังมันออกเนาะ เดี๋ยวพักหื้อมันเย็นๆ สักกำก่อนบ่า กำนี้เฮาก็เตรียมน้ำพริกลาบครับ เอาน้ำพริกลาบสำเร็จรูปครับ ลงไปครับ มีหอมขาวหอมแดงแล้วก็เครื่องเทศเนาะ อันนี้จะเป๋นพวกแก่นหอมป้อม บะแลบบะแคนนะครับ อันนี้ตี้ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตำหื้อมันละเอียดครับ หลังจากนั้นละเอียดเสร็จแล้วปุ๊บ กำนี้เอากะปิลงไปครับ เพื่อความหอมท่านผู้ชม นี่ป๋าแห้งมันเย็นแล้วครับ นี่เฮาจะเอามาฉีกฉีกฉีกหื้อมันเป๋นชิ้นนะครับ นี่ใส่ก้างใส่หยังออกหื้อมันดีๆ ครับ เวลากิ๋นมันจะได้เหมาะๆ มันจะได้บ่เกิกเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับ ก็ก่อยใส่ อันนี้ป๋าแห้งนี่มันยังบ่ใจ้เปื่อยเตื้อนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะไปต้มแหมกำก่อนครับ นี่ เอานี่ กำนี้เฮาจะตั้งน้ำแหมกำนะครับ น้ำเก่ามันตะกี้นะครับ นี่เฮาจะมาต้มหื้อมันเปื่อยๆ แหมสักหน้อยนึ่งท่านผู้ชม กำนี้เฮาจะมาเตรียมคั่วน้ำพริกลาบก่อนครับ ก่อนอื่นนี่คั่วหอมเจียว เดี๋ยวเฮาจะเอาโรยหน้าเนาะ นี่เอาน้ำมันเจียวนี่ไว้ครับท่านผู้ชม เนาะ คั่วมันหอมๆ นี่ พักหอมเจียวไว้ก่อนนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจะเอาไว้โรยตวยนะ อันนี้ก็จะเป๋นน้ำพริกลาบตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับ มาคั่วมาจ่าวกับน้ำมันหื้อมันหอมๆ สักหน่อยท่านผู้ชม หลังจากนั้นครับ ป๋าแห้งเฮามันเปื่อยดีเรียบร้อย เฮาก็เอาน้ำพริกลาบเนี่ยครับลงไปเลยนะครับ นี่ไปปรุงรสกั๋นนี่ครับ ใส่น้ำป๋าไปเหียน้อยนึ่งท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะครับ วันนี้ยำใส่วุ้นเส้นเหมาะๆ เลยท่านผู้ชม นี่ กำนี้ก็จะเป๋นผักชีต้นหอมนะครับ นี่ใส่โรยลงไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ไหน มีไหน หอมเจียวของเฮานี่ เดี๋ยวเฮาจะเอาหอมเจียวนี่โรยหน้าเหียน้อยครับ เอ้า น้ำซุปมันตึงหอมโซะท่านผู้ชมครับ หมกเอี้ยครับ ยำป๋าแห้งง่ายๆ ครับท่านผู้ชมครับ ใผตี้อยากเยียะอยากลองก็เอาไปเยียะผ่อได้เลยนะครับ นี่เมนูนี้ง่ายๆ ครับ เหมาะขนาด